สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดาไว้ใช้งานนะครับ ซึ่งมีคันนี้มาแนะนำให้รับชมนะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Isuzu Dmax นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Z Highland Hilander ปี สองพันสิบสาม นะครับกับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์นะครับใช้มาเพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะครับลูกค้ารถมือแรกมือเดียวนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นชื่อคุณผู้หญิงใช้งานนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับรถรถใช้ส่วนตัวครับรถบ้านดูแลอย่างดีนะครับ นี่นะครับด้านหลังบ่งบอกออปชันนะครับว่าเป็นตัว Z เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ วี จี เอส แล้วนะครับจะไม่ใช่เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ธรรมดานะตัวนี้จะเป็นตัว วี จี เอส Turbo แล้วนะครับผม อ่านะครับ ด้านนอกนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มากับล้อแม็กเดิมๆของเขาเลยนะครับล้อแม็กอีซูซุเดิมๆนะครับผมมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะติดตั้งไว้อยู่ตรงนี้นะไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับนี่นะครับสติ๊กเกอร์บ่งบอกว่าเป็นตัว Hilander เป็นตัวยกสูงนะครับจากโรงงานของเขาเอง นะครับ สภาพเนี่ยโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับก็ ตอนนี้เหลือแค่รอทำความสะอาดเพื่อเอามาตั้งขายแค่นั้นเองนะครับอ๋อซิงก็รีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ขอย้ำอีกทีนะครับเป็นเจ้า Isuzu dmax นะครับ Hilander สี่ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า Common Rail วี จี เอส Turbo นะครับ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้สามารถจัดได้เต็มเลยนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าใครฟรีดาวน์เนี่ยก็จะผ่อนแถวๆประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นนะเรทนี้ถือว่าใช้งานคุ้มๆเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่าไป สำหรับภายในเจ้าคันนี้นะครับภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังเดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับสภาพเบาะถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะครับอาจจะมีแค่ยับยับจากการใช้งานบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับ วิทยุเครื่องเสียงนะครับเป็นวิทยุเดิมของ อีซูซุเขาเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ เล่นแผ่นได้นะครับ เอ็ม พี สาม ได้แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ตัวนี้ จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้อ่านะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบนี้นะครับ เกียร์ห้าสปีดนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับจะเป็น Light Surround Sound นี่นะครับแบบนี้นะ เบาะหลังนะครับเบาะหลังสภาพให้ดูนิดนึงนะครับเบาะหลังก็ยังสวยอยู่นะครับผมสภาพสวยๆเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันบ้างครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุอะไรมาบ้างไหมนะครับพามาดูชัดๆกันเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันที่น็อตแก้มเลยนะครับน็อตแก้มนะครับไม่มีขันนะ เดิมๆนะครับผมนี่นะครับ รอยเดิมนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมหมดเลยนะครับ ซีลเดินสวยเลยนะครับ ซีลฝากระโปรงนะครับ เม็ดอาร์ค ความคมของรูนะครับต่างๆนะครับ สติกเกอร์นะครับอยู่ครบเลยนะครับ ด้านนู้นไม่ต้องห่วงนะครับ เดิมๆเช่นกันนะครับ มาดูท้าพิสูจน์เลยครับ รถคันนี้ เดิมสนิทเลยนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม คานหน้านี่นะฮะ สีไม่เงานะ สีเดิมๆ นี่น็อตเนิร์ดไหม ไม่เคยขันนะ สภาพสวย เครื่องเครื่องสมบูรณ์หมดเลยนะครับ คันนี้อยากให้มาลองกันนะครับผม ก็เป็นว่านะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ Isuzu D-Max Hilander สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสาม นะครับ ออปชั่นเป็นตัว Z นะครับผม ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ น่ารักน่าลุ้นมากๆนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจก็โทรหาซิ่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ